พอผมนอนคืนวันศุกร์ผมก็เลยฝัน แล้วทีนี้ผมไม่เล่าให้แฟนฟังเพราะกลัวว่าแฟนจะกลัว
อืม
เพราะว่าแกก็หายไปก็สงสัยว่าแกตายอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับก็เลยไม่เล่าให้ฟังก็เลยเล่าให้ฟังเมื่อเช้า
ครับ อืม อืม
ครับ
ฝันว่าไงบ้างอะครับ
ฝันว่าแกพาญาติแกมาประมาณ3คนครับมีกระบะมาแล้วก็ใส่ชุดขาว ใส่ชุดขาวเป็นชุดจำวัดนะครับ
อืม
มาปุ๊บแล้วก็ผมอยู่ข้างล่างแกมาเก็บของนี่แหละผมเลยเดินขึ้นมาก็เลยมาเจอแกผมเลยทักเอ้าตา ไปอยู่ไหนมา
อืม
อยู่ไหนมาแบบทำไมไม่เจอเป็นเดือนแล้วเดือนครึ่งแล้วแกก็ยิ้มแบบหน้าตามีความสุขครับแกว่าโอ้ตาไม่อยู่แล้วตามาลาตามาเก็บของตาจะไปแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ
ก็เท่านั้นผมก็จำอะไรไม่ได้แล้วก็ฝันแค่นั้นก็ตื่นมา
อ้อ ก็คือฝันวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมานี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับแต่ผมก็ เก็บมาคิดนะเดี๋ยวผมไม่เล่าให้แฟนฟังเพราะว่าอยู่สวนมันนอนกันอยู่2คนเนี่ยครับมันแบบแล้วก็มีหมามันก็กลัวว่าแฟนจะกลัวก็เลยไม่เล่าแล้วเมื่อเช้าก็เหมือนจะออกไปงานศพตอนเช้าก็จะออกไปแล้วก็เลยเหมือนแบบเอะใจ
อา ครับ ครับ อืม อืม อืม
แบบหลายๆอย่างไฟก็บอกว่าจะมาตัดอะไรเงี้ยครับก็เลยจะมาปิดคัตเอาต์ไฟก็เลยบอกแฟนก่อนว่าฝันอย่างนี้นะฝันแบบนี้ปุ๊บก็เลยเดินมาก็เลยมาดูพอมาเห็นปุ๊บไม่มั่นใจกลับไปบอกแฟนก็ให้โทรแจ้งตำรวจแฟนก็บอกว่าอยากดูก่อนผมว่าโทรเลยโทรเลยแฟนก็เลยพาแฟนมาดูปุ๊บก็เลยโทรแจ้ง
ครับ อืม อา อา อืม